ถ้าจะให้ย้อนถึงต้นตอสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดน้ำท่วมในไทย เราจะพบว่าส่วนใหญ่ขึ้นอยู่กับสภาพท้องที่และความผันแปรของธรรมชาติ อย่างเช่น ฝนตกหนัก ไปจนถึงการขยายตัวของเขตชุมชน และระบบระบายน้ำตามธรรมชาติที่มักจะโดนทำลายโดยคนเรานี่แหละ ประเทศไทยประสบปัญหาน้ำท่วมมานับครั้งไม่ถ้วน ไม่ว่าจะท่วมมาก ท่วมน้อย กระทบตั้งแต่ภาคองค์กรไปจนถึงประชาชนตัวเล็กๆ ท่วมทีก็บริจาคที นายทุนก็ทำ ซี เอส อาร์ ที แล้วก็วนกลับไปท่วมใหม่ นอกจากนั้นแล้วทุกคนเคยเอ๊ะกันไหมว่า เวลาผู้ประกาศข่าวรายงานข่าวเกี่ยวกับน้ำท่วม เขารู้ได้ยังไงว่าความสูงของน้ำที่ท่วมนี่มันเท่าไหร่ เอาอะไรมาวัดว่าสองเมตรหรือสามเมตร ให้คนดำน้ำลงไปถือแผ่นวัดระดับน้ำ
มันมันบ่ยันเด้อนี่